กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมกันอยู่ผมนะเกมใหม่น่าเล่นนะสโตร์ไทยล่าสุดมีภาษาไทยด้วยนะครับผมเป็นจัดทีมต่อสู้อ่าลายเส้นเป็นเอกลักษณ์นะครับผม ก็น่าเล่นนะก่อนมาเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะครับผมมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact อาร์ วี Free Fire เนี่ยมีหมดทุกเวอร์ชันไปดูได้ที่เว็บไซต์หลักเรานะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปอัพ ดอท คอม นะฮะว่ามีเกมอะไรรับเติมบ้างแล้วก็ Black Clover นะตู้ อเนกประสงค์มาแล้วนะฮะก็เติมกับร้านเราได้ถ้าไม่มีใบขาวนะฮะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกรับเติมทุกแพ็คเลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมา Top Up นะฮะและ add เฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยครับผม ลุย มีภาษาไทยด้วยนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม แต่ว่าลายเส้นมันมีเอกลักษณ์นะมันมีหลายตัวละครสวยสวยเยอะๆหน่อยนะ สวยเยอะเลยแหละ น่าจะเป็นไทย translate นะกด skip ข้ามไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะฮะ เผื่อใครอยากโหลดมาเล่นก็จัดไปเลยครับผม เล่นไม่ยากด้วย อันนี้ก็มาบทที่หนึ่งเลยเนาะ อ่าตอนนี้เราจะมีเอ่อ ตัวละครอยู่ไม่กี่ตัวนะฮะช่วงแรก ลายเส้นการ์ตูนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มันจะมีตัวเท่ๆด้วยนะ เออจะมีตัวเท่ๆด้วย จัดแบบนี้ไปก่อนนะผม ไปเยี่ยงเขาให้ มันจะเป็นเหมือนไอเดิลวะเนาะ นี่แล้วมันจะมีท่าไม่ตาย ของมันเองนะผม กระต่ายต่อยสตันเลยวะ นี่ดูธนูนะ ดูกอริลล่า ไปเยี่ยงโอ้โห พันหก นี่อันนี้ตัวแรกๆของเรานะแต่ว่าไม่รู้ว่า จุดรียังไงนะผม จะแจกแบบสิบใบแรกได้แจกตัว ตัวยากเลยไหมนะนี่ได้มาก่อน ห้าร้อยนะ แล้วก็ไปต่อนะผม เพลินๆ ลายเส้นการ์ตูน เฮ้ย หมาป่ามาด้านหลังนะ กระต่ายนี่ต่อยแรงว่ะไปดูนะ เนี่ยโอ้โหวิ่งไปต่อยแถวหลังเลย ช่วงแรกยังสามตัวอยู่นะฮะ อ่ามาถึงก็กด หนึ่งจุดห้า ได้ ด่านสามแล้วผม นี่ยังไม่ได้อัพนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ได้สอน <laughs> ก็เลยไปเรื่อยๆก่อน จะดูดิว่า ตรงไหน เนี่ยกดคูณสองได้แต่หัววันเลยครับผม ไม่ต้องเสียเวลา กระต่ายนี่น่าอัพนำเลยนะโหด แรงดีนะครับผม อ่าหนึ่งขีดสามได้แล้วรับเศษไปนะครับผมแล้วก็ ฮีโร่เกณฑ์ฮีโร่ตัวใหม่ไปนะทำตาม quest ที่เขาชี้นะครับผมนี่แล้วก็เกณฑ์ตัวนี้มา น่าจะเป็นตัวฮิวนะ อ้าว นี่ครับผม ท่านศาสตราจารย์ เหมือนไหม จัดเรียง จัดเรียงใหม่โอเค ตำแหน่งดวงวิญญาณ อ๋อนี่มันดูตัวละครนะเห็นไหม อันนี้สายป้องกัน มีหลายตัวอันนี้ก็ <laughs> เออสายว่องไวนะครับผมกระต่ายเนี่ยลายเส้นการ์ตูนมันก็สวยดีนะ แบบฝรั่งฝรั่งนะครับผม นะ นี่อันนี้เท่สุดแล้ว สายว่องไว หรือเจ้าหมาไฮยีน่านะครับผม <laughs> นี่เคียวนะ สายมันสมอง นี่ตะลุง ตัวนี้ก็มีนะ นะ ลายเส้นการ์ตูนแม่งมีเอกลักษณ์นี่ฮะ บางตัวก็สวยสวยเลยบางตัวนี่นี่เท่อยู่นะครับ สายแม่นปืนเนี่ยโอ้โห ตัวม่วง สูงสุดจะเป็นตัวทองนะนี่ อันนี้เท่เนี่ยอันนี้เท่หันไม่ได้ ลายเส้นการ์ตูนฝรั่งชัดๆสนับสนุนมีอยู่แค่นี้นะครับผม น้องคนนี้น่าจะเป็นตัวที่ดีนะ มันสายฮิวด้วยนะไอ้ขี่หมู ตัวเทพนี่ฮะตัวทอง ประมาณนี้ เราใช้สายกากไปก่อนอันนี้ก็ให้อัพแล้วนะค่าพลัง นี่ให้อัพกระต่ายนามันถูกต้องแล้วนะผม อุปกรณ์เรามียัง ก็เป็นจัดทีมต่อสู้นะฮะไม่รู้เป็นไอเดลหรือเปล่ายังไม่เห็นกล่องเลย งานดีสโตร์ไทย ภาษาไทยนะครับผม นี่เอาท่านลุงลงมา กระต่ายขึ้นไปนะผมลุย รับรองตอนนี้ต่อยขี้แตกเลยครับผม เนี่ยอันตีเกตขึ้นไวด้วย เออต่อยครึ่งหลอดสตันด้วยเนี่ย อุ้ย ไม่ใช่ตัวฮิวท่านลุงแม่งตัว โจมตีไกลหมู่ด้วยนะ เหมือนเวทนะผม ดูที่ถ้าตายแล้วมีแบบว่าไม่ได้สามดาวไหม อ้าว ได้ดาวเดียวจริงด้วย ตะกี้แถวหน้าเราตายเรียบเลย ก็ เอ็ก พี มันยังได้น้อยอยู่นะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เอาอันนี้นำ ยืนหน้าเลย ไอ้กระต่ายจะชอบต่อยแถวหลังนะผม ตาลุงนี่น่าอัพนะ แรงเอาเรื่องเลย อ่า อันไหนไม่ได้สามดาวก็กลับมาเอาสามดาวทีหลังแล้วกันนะฮะ ตะกี้ด่ามันน่าจะยาก ผจญภัยง่าย อ่า เคลียร์ต่อนะฮะ ได้เศษมาแล้ว อ่า เกณฑ์ฮีโร่มาเพิ่มครับผม กระต่ายนี่ตัวทองเลยนะที่มันแจกเราอะ อันนี้เป็นตัวยิวด้วยนะผม สาย support อ่า หนึ่งขีดสิบนะผม ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า อ่าลงมานะฮะ อ่า อยู่นี่นะไป ไอหมาป่ามันชอบล่อหลังว่ะ เดี๋ยวดูไอตัวนี้มันทำอะไรได้นะฮะ หิวหรือเปล่า เฮ้ย มันทำอะไรวะ <laughs> เนี่ย มันยกยกอะไรยกมือของมันเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ค่อยไปอ่าน skill ได้ครับ มันเป็นภาษาไทยนะ เดี๋ยวผมรีบไปถึงด่านสิบก่อน โอ้โหตีหมวยตัวนี้ต้องต้องอัพนะฮะ ท่านลุงถือไม้เท้าไฟฟ้าเนี่ย เอาเรื่อง โหหลังแหกหมดแล้วอะ <laughs> โถ่เอ้ยตายเป็นเบือเลยครับผม โอ้โหไม่ใช่แล้วมันมีโอ้หลายด่านมากครับ เก็บเศษตัวตัวทองด้วย โอ้โห มันต้องเล่นอีกเยอะเลยอะนะครับผม ตั้งค่านะครับผมอันนี้ไทยเปลี่ยนภาษา บี จี เอ็ม เสียงต่างๆนะครับผม จดหมายไม่มีอะไรแจกเลยนะครับผมสโตร์ไทยชัดๆไม่มีอะไรแจกเลยนะฮะ dungeon เปิดแล้วนะฮะฮีโร่ ตัวนี้ต้องปั้นเลยนะครับผมเนี่ย ช่วยในเรื่องของ damage ช่วยกัน ช่วงแรกน้ำยาน้อยครับ ก็เล่นด่านซ้ำได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวลองเล่นด่านซ้ำดูนะครับผม ดันเจียนมีแต่ยังไม่เปิดนะครับผม จะลองเล่นด่านซ้ำดูว่าได้ไหม จะได้เอาน้ำยามามาใช้นะครับ ได้นะฮะ ก็เล่นด่านซ้ำเอาน้ำยามาใช้ เยอะๆ ล้างทั้งหมดคืออะไรวะ อ๋อ จัดตำแหน่งใหม่นะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็แต่ว่ายังไม่มีกวาดล้าง เนี่ยพอเรามีพวกเยอะแล้วก็น่าจะผ่านสามดาวได้ด่านนี้ ประมาณนี้ครับผม เพื่อเก็บขวด อี เอ็กซ์ พี เนี่ย เดี๋ยวลองไปจบด่านสิบดูดิไหวปะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ก็กอริลล่าเดี๋ยวก็ต้องอัพเพราะว่าเดี๋ยวมันแทงไม่อยู่นะแทงไม่ไหว เฮ้ยใครมีฮิววะอ๋อ ไอ้ซอมบี้ฮิวเนี่ย ไม่ง่ายนะ ดูแล้วมันเล่นแบบไม่ง่าย เพราะว่าเราหา อี เอ็กซ์ พี ได้น้อยนะ อันนี้โอ้ไหวปะเนี่ยแทงเราแม่งเบาใช่ไหมบางด้วย อ๋อด็อกเตอร์มันฮิวแต่มันฮิวตัวเป้าเดียวเลือดน้อย ลุงเร็วๆ โอ้เกือบตายครับ อ่ะ ด่านสิบถ้าชนะได้แจกตัวนี้หนึ่งตัว เศษมาเลยนะครับผม ก็ใครจัดเรียงไม่เป็นก็กดวางอัตโนมัติก็ได้ครับง่ายๆไม่ไม่ยาก ก็เป็นงานสเปคเล็กๆนะฮะกราฟิกกลางๆ การ์ตูนลายเส้นฝรั่งนะฮะแล้วก็มีภาษาไทย เอาเล่นสำหรับคน ขี้เบื่อเกมนะแล้วก็วัน ที่หกบีดเปิดแล้วนะเราก็จะเล่นกันบีดเนาะ อ่าจบด่านสิบจริงๆด้วยมีอัญเชิญนะผม นี่ได้ตัว นี่แหละครับจุดรีของเรานะฮะ หนึ่งขีดสิบ ผมว่าแจกตัวทองแน่ๆหนึ่งตัว นี่สีเหลืองสีเหลืองๆนี่ โอ้โหไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอะ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยออกเป็นเศษหมดเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มีเป็นตัวครับมีแต่เป็นเศษ เลือกอัญเชิญ โอ้ตายแล้วนะ มีเลือกฮีโร่ได้ด้วยมีอยู่ห้าใบ ไม่รู้ใครเก่งเอาเท่ๆไปก่อน มันแจกเป็นเศษว่ะ ลำบากเลยเงี้ยต้องเปิดเยอะเลยแหละ ต้องใช้ตัวที่แจกไปก่อนนะ ดูดิมันไม่ได้เป็นตัวนะเนี่ย จบข่าว การันตีหนึ่งร้อย ไม่มีเป็นตัวเลยครับผม ดูดิ เศษทั้งนั้นเลย <laughs> ไอ้เหี้ยจบไม่สวยนะครับผม ก็ใครจะเล่นก็ลองดูนะฮะแม่งเป็นเศษทั้งนั้นเลยนะดูดิ แต่มันเก็บสะสมได้สิบเศษก็น่าจะเปิดแบบขี้แตกเหมือนกันนะแต่สิบเศษก็เอาออกมาใช้ก็ไม่ได้เยอะนะสิบเศษเอง ก็เอาไปเล่นกันแล้วกันสำหรับเกมใหม่นะวันนี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม